HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือชื่อนี้มีที่มา คอนเทนต์ที่เราจะไปตามหาที่มาของชื่อน้ำต่างๆ ครับผม ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ว่าด้วย 50 เขตกรุงเทพมหานคร เพราะวันนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ กับเขตในลำดับที่ 21 ถึง 30 ซึ่งเราจะต่อจากตอนที่แล้วแน่นอน เพราะว่าซีรีส์บางยังไม่จบยังมีอีกหลายบางเลย แต่จะไปสุดที่ไหนนั้น และมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ไปฟังกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยเขตบางซื่อนะครับ ซึ่งชื่อบางซื่อนี้ปรากฏมาแล้วในนิราศพระบาทของสุนทรภู่ที่แต่งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ครับ สันนิษฐานว่าคำว่าบางซื่อมีที่มาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของย่านนี้ ที่มีคลองที่ไหลในลักษณะค่อนข้างตรงนั่นเองครับ เพราะคำว่าซื่อมีความหมายว่าตรงครับ นอกจากนี้ยังมีตำนานที่อธิบายชื่อบางซื่อในอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ โดยผูกโยงกับเรื่องราวของพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งเชื่อมโยงมาจากชื่อบางเขนที่เล่าไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับ โดยเล่าว่าเมื่อครั้งที่พระเจ้าอู่ทองอพยพหนีโรคห่ามาเนี่ยได้นำทองติดตัวมาด้วย ก่อนจะนำทองคำเหล่านี้ไปซ่อนในบริเวณที่เรียกว่าบางซ่อน ต่อมาได้มีคนมาถามคนในย่านนี้ถึงทองคำเหล่านั้นของพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งเขาก็บอกไปตรงๆเลยครับจนได้รับการกล่าวถึงว่าคนในย่านนี้เป็นคนซื่อสัตย์มาก กลายเป็นที่มาของชื่อบางซื่อนั่นเองครับ ต่อกันด้วยเขตบางนานะครับ ซึ่งชื่อนี้ก็เป็นชื่อโบราณเช่นกัน ปรากฏมาแล้วตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 เช่นเดียวกับบางซื่อ แต่ปรากฏในเอกสารคนละฉบับนะครับ เพราะชื่อบางนาปรากฏขึ้นครั้งแรกในนิราชชุมพรของพระพิพิธสาลีครับ และปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในนิราชฉะเชิงเทราของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ที่แต่งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ครับ และแน่นอนว่าที่มาของชื่อบางนานั้น มาจากคลองที่ไหลผ่านพื้นที่ปลูกข้าว สมชื่อคลองบางนาไงครับ ซึ่งคลองบางนานี้มีปากคลองอยู่บริเวณถนนสรรพาวุธนะครับ ถัดมายังอยู่ในหมวดบางนะครับ กับเขตบางบอน ซึ่งเป็นชุมชนเก่าที่อาจจะเก่าไปถึงสมัยรัชกาลที่ 3 เลยนะครับ เพราะมีการกล่าวถึงการขุดคลองด่านที่ตำบลบางบอนครับ โดยในครั้งนั้นมีการพบไหบรรจุเงินทองด้วยนะครับ และแน่นอนว่าชื่อบางบอนนั้นย่อมจะหมายถึงย่านที่มีต้นบอนขึ้นอยู่มากนั่นเองครับ โดยต้นบอนเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกที่ขึ้นในที่ลุ่มชื้นแฉะ แสดงว่าพื้นที่บางบอนในอดีตนั้น น่าจะเป็นที่ลุ่มที่มีน้ำขังตลอดเวลา เลยมีต้นบอนขึ้นอยู่มากนั่นเองครับ ไปกันต่อกับหมวดบางนะครับกับเขตบางพลัดซึ่งชื่อบางพลัดนี้พบครั้งแรกในนิราศพระบาทของสุนทรภู่เช่นเดียวกับบางซื่อเลยครับโดยมีการระบุว่าบางพลัดอยู่ทางเหนือของบางพลูขึ้นไปเล็กน้อยครับซึ่งคำว่าพลัดของบางพลัดนี้มีความหมายว่าพรากจากหรือว่าห่างกันครับสื่อถึงชุมชนในบริเวณนี้ที่เป็นชุมชนที่ย้ายจากที่ตั้งเดิมมานั่นเองครับเล่ากันว่าผู้คนในย่านบางพลัดนี้เป็นผู้คนที่อพยพลงมาจากกรุงศรีอยุธยาหลังจากเสียกรุงนั่นเองครับโดยมาจากย่านที่เรียกว่าบ้านศาลาปูนครับดังนั้นคนในย่านนี้จึงมีกิจการที่ผลิตปูนขาวและปูนแดงสำหรับกินหมากเป็นอาชีพเดิมนะครับไม่ใช่ปูนซีเมนต์ก่อสร้างนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ยังปรากฏหลักฐานในชื่อของชุมชนบ้านปูนซึ่งอยู่ในเขตบางพลัดนี้ด้วยนะครับ เราจะปิดซีรีส์บางกันที่เขตบางรักนะครับซึ่งชื่อบางรักนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับความรักนะครับแม้ว่าจะเป็นเขตยอดนิยมในวันวาเลนไทน์ก็ตามเพราะคำว่ารักนี้หมายถึงต้นรักครับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีดอกสีขาวๆนิยมเอาไปร้อยพวงมาลัยไงครับ โดยชื่อบางรักปรากฏขึ้นครั้งแรกในนิราศฉะเชิงเทราของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงภูวเนศนรินทร์ฤทธิ์ครับเหมือนกับเขตบางนาเลยโดยชื่อบางรักมาจากคลองบางรักที่ไหลผ่านย่านนี้ครับส่วนที่มาของชื่อคลองบางรักเนี่ยเกิดจากว่ามีการค้นพบซุงของต้นรักไหลมาตามคลองเส้นนี้นั่นเองครับ แม้ว่าซีรีส์บางจะจบลงไปแล้วนะครับแต่หมวดบอใบไม้ยังไม่จบนะครับยังเหลืออีกหนึ่งเขตนั่นก็คือเขตบึงกุ่มนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าชื่อของเขตบึงกลุ่มนี้มีที่มาจากชื่อบึงสำคัญในย่านนี้ซึ่งมีต้นกลุ่มไม้มงคลและพืชสมุนไพรมากสรรพคุณขึ้นอยู่เยอะครับโดยบึงแห่งนี้เนี่ยได้รับการปรับปรุงในสมัยที่พลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับโดยปรับปรุงเพื่อให้เป็นบึงรับน้ำและเป็นสวนสาธารณะครับทำให้เมื่อมีการตั้งที่ทำการเขตใกล้กับบึงและสวนสาธารณะแห่งนี้เขตที่ตั้งขึ้นนี้จึงได้ชื่อว่าเขตบึงกลุ่มนั่นเองครับ ถัดไปจะเป็นหมวดปอปลานะครับและเราจะเริ่มต้นกันด้วยเขตปทุมวันครับซึ่งชื่อปทุมวันนี้มีความหมายว่าป่าบัวนั่นเองเพราะปทุมแปลว่าดอกบัวส่วนวันหรือวนะแปลว่าป่าครับโดยชื่อของเขตปทุมวันนี้มีที่มาจากชื่อวัดสำคัญกลางชุมชนนั่นก็คือวัดปทุมวนารามครับหรือที่หลายๆคนจะเรียกว่าวัดพารากอนวนารามไงครับเพราะวัดนี้ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสยามพารากอนกับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ วัดปทุมวนารามเป็นพระอารามหลวงที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2396 โดยสร้างขึ้นพร้อมกับการขยายเมืองมายังฟากนี้ของกรุงเทพมหานครครับดังนั้นเมื่อมีการตั้งเขตในบริเวณนี้จึงใช้ชื่อว่าเขตปทุมวันนั่นเอง เรามาต่อกันด้วยเขตประเวศนะครับซึ่งคำว่าประเวศนี้มีความหมายว่าการเข้ามาสู่โดยเป็นการตัดคำว่าประเวศมาจากคำว่าประเวสบุรีรมย์ซึ่งเป็นชื่อของคลองที่ขุดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ครับโดยประเวสบุรีรมย์มีความหมายว่าการเข้ามาสู่เมืองที่มีความรื่นรมครับเป็นชื่อพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับ โดยคลองเส้นนี้ขุดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2420 โดยพระยามหาโยธานกแก้วคชเสนีโดยได้ทำหนังสือเสนอเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาคว่าจะขุดคลองนี้ตั้งแต่ปลายคลองพระโขนงผ่านเมืองนครเขื่อนขันแล้วไปออกที่แม่น้ำบางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ และเราจะปิดท้ายหมวดปอปลากันที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับซึ่งดูจากชื่อก็น่าจะเดาออกนะครับว่าชื่อป้อมปราบศัตรูพ่ายนี้มีที่มาจากชื่อของป้อมแน่นอนโดยเป็นหนึ่งใน8ป้อมที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นหลังจากที่การขุดคลองผดุงกรุงเกษมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทั้ง8ป้อมนี้จะเรียงรายไปตามแนวคลองเลยครับโดยหน้าตาของป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยจะเป็นป้อมที่มีแผนผังเป็นรูปดาวครับเป็นป้อมแบบฝรั่งตั้งอยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษมใกล้กับสะพานนพวงศ์ครับแต่น่าเสียดายว่าป้อมแห่งนี้ถูกรื้อไปแล้วนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับผม ปิดท้ายวันนี้กันด้วยเขตแรกของหมวดพอพานนะครับกับเขตพญาไทซึ่งคำว่าพญาไทหรือพระยาไทนี้มีความหมายว่าพระราชาครับเกิดจากการรวมกันของคำสองคำที่มีความหมายว่าพระราชาหรือผู้เป็นใหญ่เหมือนกันนั่นก็คือคำว่าพญากับคำว่าไทยครับโดยชื่อพญาไทนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในกลอนนิราศขุดคลองประเวศที่เป็นที่มาของชื่อเขตประเวศที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยกลอนนิราศนี้ได้รับการตีพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2428 ครับโดยได้มีการกล่าวถึงชื่อคลองพญาไทเอาไว้นะครับโดยแนวคลองนี้จะไหลจากคลองสามเสนผ่านถนนเพชรบุรีไปออกคลองแสนแสบครับอย่างไรก็ตามนอกจากจะเป็นชื่อคลองแล้วชื่อพญาไทเนี่ยเป็นชื่อของทุ่งด้วยนะครับก็คือทุ่งพญาไทนั่นเองและจะกลายเป็นที่มาของชื่อของพระตำหนักพญาไทและพระราชวังพญาไทในเวลาต่อมาด้วยนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ50เขตกรุงเทพมหานครตอนที่3ครับเป็นไงกันบ้างครับมีชื่อไหนเซอร์ไพรส์บ้างไหมว่าเอ๊ะที่เรารู้มามันแบบนึงนี่หว่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นอีกแบบนึงนี่นาลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและเรายังเหลืออีก2ตอนนะครับคือตอนที่4กับตอนที่5ซึ่งจะลงเดือนละ1ตอนดังนั้นเราจะจบซีรีส์นี้กันในเดือนกรกฎาคมนะครับก็ฝากติดตามกันไปให้สุดเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับฟังถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยถ้าฟังใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ นอกจากนี้สามารถรับฟังได้อีกหลายช่องทางเลยนะครับ จะเป็นใน Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast Anchor ได้หมดเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่า HistoryHunt หรือชื่อนี้มีที่มาก็ได้นะครับ ฝากไปกดไลค์กด Follow กดให้หมดเลยนะครับ แต่อย่ากดซ้ำนะครับ มันจะหลุดนะฮะ แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลย HistoryHunt นะครับ กดไลค์กด Follow ด้วยนะครับ ใครอยากฟังเรื่องอะไร มีคอมเมนต์อะไรจะแลกเปลี่ยน มีข้อถกเถียงอะไรจะพูดคุยได้เต็มที่เลยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ตอนนี้มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ แล้วก็เตรียมจะมาทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ของปีนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ